ขออีกที่ได้บ่ขออีกที่ได้บ่ขอถามทางที่ได้บ่ ที่รักงามอยู่บ้านใดตำบลใด มักงามคักแท้ ไอ้ขอที่ได้บ่ ขอที่ได้บ่ขอถามในบ้าน ขอที่ทางดูแลให้ได้บ่ ที่รักงามมักงามคักแท้นอไอ้เป็นคนบ่หรอแค่ฮักเดียวใจเดียว
พี่น้องเอ็ดว่าอายะเลย
ที่รักงาม ที่รักงามคนงาม โอ้ย บอกไปเลยพี่น้องเลยหวานเจี๊ยบ งามไอ้ขอถามที่ได้บ่ขอถามที่ได้บ่ขอถามทางที่ได้บ่ ที่รักงามเจ้าอยู่ตำบลใดไอ้อยากขอใจไอ้อยากขอ
โอ้มันทำเลยมัน
ที่รักงามเจ้าอยู่แห่งตำบลใดไอ้อยากขอใจ ได้บ่ ที่รักงามขอถามทางได้บ่ขอถามทางได้บ่ขอถามทาง
บ่ได้เห็นยังไงพี่น้องเลยไอ้หมอลำยังว่าจ้างเมืองได้นะครับ
ที่รักงามเจ้า
<laughs> อันนี้บ่ได้จ้างเมืองพี่น้องแต่ว่ากับบ่ได้เห็นบ่อยๆครับ
หัวใจเจ้า
อันตั้งเตาไปป่า
ได้บ่
เป็นทำยังไงเลย
ที่รักงามไอ้ขอถามที่ได้บ่
เออ
ไอ้ขอถามที่ได้บ่หัวใจเจ้าว่างบ่ หัวใจเจ้าว่างบ่ ถามขออีกที่ได้บ่ขออีกที่ได้บ่ขอถามทางที่ได้บ่ ที่รักงามอยู่บ้านใดตำบลใด
เอาเลย เอาอะไรที่ยึดลงไปนะครับ แท่งปูนมัน
มักงามคักแท้ ขออีกได้บ่ ขออีกได้บ่ขอถามในบ้าน ขอ ทางดูแลที่ได้บ่ ที่รักงามมักงามคักแท้นอไอ้เป็นคนบ่หล่อแค่ฮักเดียวใจเดียว ที่รักงาม ที่รักงามคนงาม โอ้ย บอกไปเลยพี่น้องเอ้ย
ฝังแนวยึดนะครับแนวยึด
ขออีกที่ได้บ่ขออีกที่ได้บ่ขอถามทางที่ได้บ่
เสาไฟป่านะครับ ในป่าแท่งปูนประมาณ
ที่รักงามอยู่บ้านใดตำบลใด
5 10 คูณ 40นะครับ
มักงามคักแท้ไอ้ขอ
วางลงไปในพื้นดินนะครับเพื่อที่ยึดเสาไฟป่า
ขออีกได้บ่ขอ ถามในบ้าน ขอ ทาง
ใส่ความลึกประมาณ
ดูแลที่ได้บ่
3 เมตร 2 เมตรครับ
ที่รักงามมักงาม
ใส่เครื่องกดเข้าไปนะครับพี่น้อง
แท้นอ ไอ้เป็นคนบ่หล่อแค่ฮักเดียวใจเดียวที่รักงาม ที่รักงามคนงาม โอ้ย บอกไปเลยพี่น้องเอ้ยหวานเจี๊ยบ ถามขออีกที่ได้บ่ขออีกที่ได้บ่ขอถามทางที่ได้บ่ ที่รักงามอยู่บ้านใดตำบลใด
นักเติบด้วยพี่น้อง
มักงามคักแท้ไอ้ขออีกได้บ่ ขออีกได้บ่ขอถามในบ้าน ขอ ทางดูแลที่ได้บ่ ที่รักงามมักงามคักแท้นอไอ้มันคนบ่หล่อแค่ฮักเดียวใจเดียว
เอาละตอนนี้นะพี่น้องเนาะฝากไปแง่งหยิบไปแล้วกันนะพี่น้องสวัสดีครับ
ที่รักงาม ที่รักงามคนงาม